สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ที่รักทุกคน วันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคมก็พบกับครูดัชนีเหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อวันจันทร์เราได้เรียนไปเรื่องสุภาษิตสอนหญิงนะคะ คุณครูได้บอกไปแล้วว่าสุภาษิตสอนหญิงคือการ เขียนขึ้นมาเพื่อสอนและให้คติสอนใจในการดำเนินชีวิต ของผู้หญิงนะคะตั้งแต่ วัยรุ่นจนสู่ วัยที่มีครอบครัวนะคะ ซึ่งมันมีหลายๆหัวข้อที่นักเรียนได้เรียนไปแล้ว แต่มาวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะโดย เลือกสุภาษิตสอนหญิงที่ หนูชอบนะคะมา เขียนในการเขียนหนูไปอ่านเป็นบทร้อยกรองนะคะแล้วสรุปเขียนออกมาเป็นบทร้อยแก้วนะคะไม่ต้องเอาเป็นกลอนสุภาพมาแล้วไม่ต้องยกแบบนั้นแต่ให้หนูเอามาเขียนนะคะสอง เรื่องนะคะตัวอย่างเช่นถ้าครูดัดชอบเรื่องการพูดนะคะ ในบทกลอน เขาจะกล่าวไว้แต่ครูดัดจะสรุปมาว่าการพูดที่ดีนั้นนะคะพูดดีก็เป็นสีแก่ปากนะคะถ้าเราพูดไม่ดีพูดตะคอกตะคั้นหรือพูดไม่ดีกับผู้อื่นก็จะเกิด ผลเสีย กับเรานั่นคือตัวอย่างสั้นๆแต่นักเรียนจะเขียนให้ยาวกว่านี้ได้ไหมคะได้ค่ะต่อไป สิ่งที่ครูดัดชอบมากที่สุดก็คือความกตัญญูนะคะซึ่งลูกทุกคนต้องมีอยู่แล้วความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดานะคะเราเป็นลูกท่านเลี้ยงดูเรามาเพราะฉะนั้นเราต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อเราใครที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่บุคคลนั้นย่อม ได้ดีนะคะและเป็นที่ชื่นชอบของสังคมหรือคนทั่วไปนี่คือตัวอย่างนะคะต่อไปอีกหน้าหนึ่งอันนี้เขาจะเขียนนะคะเป็น คำตอบมาให้เรานะคะมีอยู่10หัวข้อนะคะ10หัวข้อนี้ก็ให้นักเรียนอ่านคุณครูไม่ต้องอ่านให้นักเรียนฟังแล้วเขาก็จะมีบทร้อยกรองนะคะที่เขียน เกี่ยวกับสุภาษิตสอนหญิงเมื่อนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนก็ไปพิจารณาว่า คำตอบควรจะเป็นข้อใดบทร้อยกรองนั้น เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เขาเขียนคำตอบไว้เรามันให้นักเรียนเลือกมาใส่ให้ ถูกต้องนะคะวันนี้สำหรับสุภาษิตสอนหญิงนะคะของคุณครู ที่จะสอนนักเรียนก็มีเท่านี้ถ้านักเรียนชอบสุภาษิต สอนหญิงบทไหนก็ให้นักเรียนฝึกท่องให้ได้สักบท บทหนึ่งนะคะเพื่อจะได้นำไปใช้แล้วก็เป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจทำ แบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ เขียนด้วยลายมือสวยๆใกล้จะปิดเทอมแล้วให้ตั้งใจทำตอนนี้ บุญศาสตร์เดือน10เราก็ผ่านมาแล้วหวังว่าทุกคนคงได้ไปทำบุญให้บรรพบุรุษซึ่งนั่นก็เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณนะคะวันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะและขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปสวัสดีค่ะลูก